บุญแรกของวันจะเป็นอะไรได้นอกจากการใส่บาตรเข้าใจไหม ก็เลยแนะนำและด้วยประสบการณ์ที่ทำมาตลอดเนี่ยมันได้ผลไงก็เลยให้ทำกัน และที่มึงไปดูดวงเสียเงินค่าดูค่าดูเนี่ยเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ย มันมากกว่าการใส่บาตรตั้งเท่าไหร่ก็ยังทำกันได้ จริงๆแล้วเนี่ยนะปู่ย่าตายายเราก็ใส่บาตรกับทุกคนแหละคนรุ่นเก่าๆอ่ะมันไม่มีใครไม่ใส่หรอกสมัยรุ่นยายรุ่นย่ารุ่นปู่อะไรเนี่ยเขาก็ใส่กันทุกคนแหละแล้วเขาใส่กันทุกวันด้วยนะ เขาใส่กันทุกวันยายมึงใส่ไหมเออยายกูก็ใส่ทุกวันตักบาตรเทโวต่างกับตักบาตรธรรมดายังไงครับจำนวนพระตักบาตรธรรมดาก็มีพระไม่กี่องค์ใช่ไหมหรือบางวันก็ไม่แทบจะไม่มีแต่ตักบาตรเทโวเรามาตักที่วัด ส่วนใหญ่เราจะตักที่วัดเลยและพระก็จะเยอะก็เปรียบว่าเป็นช่วงที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากโปรดเขาเชื่อว่าแม่ท่านเนี่ยเมื่อได้สิ้นชีวิตแล้วไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดุสิต แล้วท่านก็อยากจะไปโปรด ไปแสดงธรรมต่อในช่วงที่เข้าพรรษาที่ผ่านมาพอออกพรรษาพวกท่านก็ลงมาจากชั้นดาวดึงส์แล้วก็ถือว่าใครที่มารอต้อนรับหรือว่ารอรับรับเสด็จที่ท่านลงมาเนี่ยก็ได้บุญแรงก็เลยเรียกว่าพิธีตักบาตรเทโวจะมีเทวดามารอรับเทวดาชั้นพรหมชั้นอะไรมารอรับพระพุทธเจ้าแล้วก็ถึงมนุษย์ก็เรียกว่าตักบาตรมีเทวดาร่วมตักบาตรกับเราด้วยวันนี้เปิดโลกมนุษย์แล้วก็เปิดทั้งโลกของวิญญาณด้วยพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวประมาณหกโมงเช้าพระก็จะเริ่มตั้งขบวนเดินลงมานะ แต่ก็ไม่มีเหตุบังเอิญหรอก เดี๋ยวท่านก็เดินมาตรงนี้ไง นิมนต์ครับนิมนต์ครับ เออ แอปก็แย่งเด็กใส่ตลอดเลยอ่ะ แอปเขามือยาวอ่ะลุงเขามือยาวอ่ะลูก สวัสดีค่ะมาทำบุญเหรอคะ
ดีใจได้เจอเมื่อวานนั้นไปตลาดภูเข้าไม่ถึงอาจารย์เลยค่ะ
คะ แน่นเหรอคะ
แน่นมากค่ะ
แน่นมากเดี๋ยวปีหน้าให้นั่งดีๆใกล้ๆนะคะ
ไม่ถึงค่ะ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นบุญนำพา มาทุกปีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ และอย่ารอว่าเดี๋ยวให้คนอื่นทำให้เรากินน้ำที่เป็นขวดดีกว่ากินน้ำที่เขากวดไปให้นะคะ ฟังเอาไว้แล้วก็ไปคิดตาม วัดทุกวัด มันดีทั้งทั้งหมด แต่ว่ามันอยู่ที่เราชอบแบบไหนเหมือนเรากินอาหารชอบรสชาติแบบไหนก็เอาเรื่องรสชาติที่ตัวเองชอบแต่ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นที่เขากินไม่เหมือนตัวเองเขาจะผิด เราเอาตัวเองสบายใจแล้วดูตัวเองไม่ใช่ไปดูคนอื่น หนูหิวแล้วเหรอ หิวแล้วเหรอ มาอยู่วัดนี้นานแล้วยังอ่ะ อุ้ย มีกระดิ่งด้วยอ่ะ ชื่ออะไรเนี่ย บางคนเห็นเจ้านี้แล้วเฉยๆแสดงว่าไม่ได้มีบุญร่วมกันมา ก็แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ดี นั้นการที่เรารู้ว่าอะไรที่ถูกใจเรา นั่นย่อมหมายความว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปวิพากษ์วิจารณ์หรือด่าทออีกฝั่งหนึ่งที่เราไม่ถูกใจ แค่เราไม่ถูกใจไม่ได้หมายความไม่ถูกต้อง จริง ๆ แล้วมันต้องทั้งถูกใจและถูกต้องใช่ไหมและถูกต้องต้องมาก่อนถูกใจ มันถึงจะดี ถ้าเอาถูกใจมาก่อนถูกต้องมันจะพินาศ เพราะเราจะเอากิเลสเรานำแต่ถ้าเราอยู่ด้วยปัญญาเราจะเอาความถูกต้อง ความถูกใจนั้นเราดัดเอาให้ถูก ถ้าเราเอาความถูกใจเนี่ยเราดัดทุกอย่างตามความถูกใจมันก็จะผิด บางคนศรัทธาอันนี้ไม่ถูกใจเราเราก็ด่าว่าเขาไม่ถูกต้อง จริงๆแล้วอาจจะถูกก็ได้ เพราะฉะนั้นเลิกด่าคนอื่น แล้วหันมาดูตัวเองจะเจริญไวค่ะ จริงๆ มัวแต่ไปด่าคนอื่นมันไม่เจริญหรอก เพราะเรามักด่าคนที่เราอิจฉา ถูกไหมคนเราธรรมชาติมนุษย์ เรามักด่าสิ่งที่เรารู้สึกว่าดีกว่าเรา เพราะนั้นเรายิ่งด่าเขาเขากลับเจริญขึ้น ในขณะที่ตัวเรากลับตกต่ำลง สิ่งนี้เราต้องคิดว่าทำไมอ่ะเราถึงไม่ดีขึ้นเพราะเรามัวแต่ไปด่าคนอื่น แต่เราไม่เอาเวลานั้นมาพัฒนาตัวเอง ลองพัฒนาตัวเองแล้วเลิกด่าคนอื่น ชีวิตมึงจะดีขึ้นทันทีเลยนะคะ